ก่อนที่จะใช้นะครับเสียหายรุนแรงบางแปลงเนี่ยคือไม่ได้ผลผลิตเลย จากเคยได้ไร่หนึ่งเป็น 4-5 หมื่นเป็นแสนเนี่ยก็จะได้ประมาณ10,000 20,000แต่พอมาใช้น้ำส้มควันไม้แล้วเนี่ยผลผลิตก็ดีขึ้นเพิ่มขึ้น ก็ได้ไร่หนึ่งประมาณ 50,000 ถึงแสนต่อหนึ่งไร่ ครับผมคันติเดชบุญเป็นรองประธานกลุ่มชมพู่แปลงใหญ่บ้านไกลนครตำบลสมกูดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว เมื่อก่อนผมทำไร่ข้าวโพดทำฝ้ายปลูกฝ้ายนะครับพอดีมันแห้งแล้งก็เลยมาปลูกชมพู่ชมพู่ที่ปลูกก็คือชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับทั้งกลุ่มมีประมาณ300ไร่แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยคือ6ไร่ชมพู่ที่ผมปลูกมาคือตั้งแต่ปี 40 1ไร่45ต้นจำนวน6 คูณ 6ระยะปลูกคือ6เมตรคูณ6เมตรสำหรับของผมที่มีชมพู่อยู่ในมือประมาณ400ต้นเนื้อที่6ไร่ ปัญหาชมพู่จะมีอยู่4ประเด็นหลักๆก็จะมีเชื้อราก็จะมีไรแดงแล้วก็จะมีหนอนแดงส่วนที่ปัญหาใหญ่ๆเลยที่ว่าหนักใจเกษตรกรมากก็คือเพลี้ยไฟ เชื้อราจะทำให้ลูกให้ผลเน่าส่วนหนอนแดงก็จะเจาะลูกให้ลูกเสียหายส่วนไรแดงจะกินใบพอกินใบเสร็จปุ๊บรูปทรงลูกก็จะไม่สวยเพราะไม่มีใบปรุงอาหารส่วนที่หนักๆเลยคือเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟเป็น ศัตรูที่รุนแรงมากสำหรับไม้ผลของชมพู่เพลี้ยไฟจะทำลายตั้งแต่ดอกเล็กๆจนถึงลูกถึงผลจะทำให้ลูกลายแตกเสียหายขายไม่ได้ราคา อย่างเชื้อราไรแดงอย่างหนอนแดงเนี่ยใช้สารเคมีเกษตรกรช่วยตัวเองได้แต่ที่หนักมากทำไม่ได้เสียหายรุนแรงมากคือเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟเป็นสิ่งที่ทำลายทั้งแปลงภายในอาทิตย์หนึ่งภายใน7วันจะเสียหายทั้งแปลงผลผลิตเสียหายพอผลผลิตเสียหายราคาก็ตกต่ำขายไม่ได้ราคาเพราะว่ามันแตกมันลายลูกเขาก็ไม่มีคนกินพูดง่ายๆเนาะ เพราะว่าทรงมันก็ไม่ได้แล้วก็สีก็ไม่ได้แถมยังแตกอีกคือความเสียหายเพลี้ยไฟรุนแรงมากผมก็เลยมาได้พบเจอกับอดีตเกษตรตำบลคนหนึ่งลองแนะนำให้ผมใช้น้ำส้มควันไม้กันดู น้ำส้มควันไม้คือสกัดจากธรรมชาติไม่เป็นสารเคมีไม่มีสารพิษตกค้างในไม้ผลทุกชนิดถ้าเราใช้สารเคมีก็จะมีสารเคมีตกค้างผู้บริโภคที่จะกินจะบริโภคก็คิดว่าจะมีสารตกค้างไหมอะไรไหมแต่น้ำส้มควันไม้คือเป็นสิ่งที่ผลิตจากธรรมชาติไม่มีสารตกค้างแน่นอน ผมก็เลยเอามาใช้ก็ถือว่าได้ผลดีก็แรกๆก็ลองพิสูจน์ดูว่าจะใช้ได้จริงไหมผมก็ใช้อัตราประมาณช่วงดอกเล็กๆเนี่ย เพราะว่าช่วงที่ว่าเพลี้ยไฟระบาดหนักผมก็ใช้อัตรา1ลิตรต่อน้ำ200ลิตรแล้วก็ใช้สารเคมีน้อยลงเพราะว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยผลผลิตดีนะครับทำให้ลูกไม่เสียหาย ก่อนที่จะใช้นะครับเสียหายรุนแรงบางแปลงเนี่ยคือไม่ได้ผลผลิตเลย จากเคยได้ไร่หนึ่งเป็น 4-5 หมื่นเป็นแสนเนี่ยก็จะได้ประมาณ10,000 20,000แต่พอมาใช้น้ำส้มควันไม้แล้วเนี่ยผลผลิตก็ดีขึ้นเพิ่มขึ้น ก็ได้ไร่หนึ่งประมาณ 50,000 ถึงแสนต่อหนึ่งไร่สำหรับเพลี้ยไฟนะครับใช้สารเคมีเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 1,200 1,200 ได้อยู่ประมาณไม่เอ่ยดีกว่าเนอะว่าเพราะว่ามันเป็นสารเคมีเนาะเอาเป็นว่าผมใช้น้ำส้มควันไม้กันเนี่ยราคาประมาณ 100-200 บาทเนี่ยแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากที่มันเสียหายได้ไร่ละหมื่นเนี่ยเราก็กลับมาได้เป็นไร่ละแสน ตอบรับที่ใช้น้ำส้มควันไม้กันนะครับเพราะว่าน้ำส้มควันไม้กันคือสกัดจากธรรมชาติก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษอยู่ในร่างกายคนกินก็ปลอดภัยคนใช้ก็ปลอดภัยนะครับผลผลิตก็ดีขึ้นได้ราคาดีขึ้นทั้งใบทั้งต้นทั้งระบบของต้นไม้คือดีขึ้นทั้งหมดแล้วก็ผลผลิตก็ได้ดีราคาก็ดีเมื่อก่อนราคา 10-20 บาทแต่พอเรามาใช้น้ำส้มควันไม้กันปุ๊บได้ผลผลิตดีขึ้นน้ำหนักดีขึ้นราคาก็ดีขึ้นจาก 20-30 ก็มาเป็น 50-60 พรุ่งนี้จะตัดขายนะครับช่วงนี้ราคาก็พอได้ 60-70 บาท คือความคิดของผมนะครับว่าน้ำส้มควันไม้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะมาทดแทนในการใช้ในการเกษตรไม่ว่าจะเป็นผลไม้ชนิดใดก็ตามก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะกระจายให้กับชาวสวนที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยให้ลองใช้ดูก็จะแนะนำเกษตรกรที่ข้างเคียงบ้านเดียวกันเนี่ยให้ทดลองใช้ดู อนาคตจะได้ดีขึ้นเราจะได้ไม่ขาดทุนทำไงให้เราได้กำไรเยอะขึ้นผลผลิตเราก็จะได้มากขึ้น น้ำส้มควันไม้ต้องเป็นน้ำส้มควันไม้กันนะครับที่จะใช้ได้ผลผลิตได้ดีขึ้นน้ำส้มควันไม้กันเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วครับ